สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
ในช่องนี้ศิลศักดิ์ลำเพลิน Official ครับกำลังจะอัด
ยังนี่
มาฮอดแล้ว อันนี้น้ำอ้อย
อันนั้นเลย เนื้อบ่
แม่น ไปจัดการก่อนนะ
บ่มีอันนั้นก็มีไก่หาไก่บ่ได้
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ มาฮอดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเด
มาแล้วครับมาแล้ว
อ มันบ่มีว่าสิไปซื้อไก่
มีสัตว์สงวนเด้อ ยังอ่ะ
อย่าไปยุ่งไปแตะเด็ดขาด
ยังอ่ะ
มาถึงแล้วพี่น้องนะครับมาเบิ่งว่า เขาเฮ็ดอิหยังกันอยู่ Say hello ทุกคนแม่สวัสดีครับ
ครับ
คืออย่างว่าหลายแต่
ซื้อเนื้อ
สวัสดีครับ
ซื้อเนื้อมาก่อน
ซื้อยังมาหลายแต่ ซื้อเนื้อตอนแรกว่าเสียนเอาไก่มาต้มแล้วพ่อแต่ว่าหาซื้อไก่บ่ได้
มันแห่งบ่มีไก่
แม่ครับเลยได้เอาเนื้อมาออม
พ่อหนาเนี่ย ว่าอย่างนี้
นี่
โอ้นี้
ไม่เดียวนี่ครับ
เนาะไหนๆก็ลองผ่าแดงแล้วก็
เออ ไหนๆก็ลองผาแดงแล้วทำไมไม่เงาะไปเลย
เนี่ยคือใส่ชุดไทยก็คือ
ทำไมไม่เล่นต่อเลยใช่ไหม
ตัวแทนเงาะ
ก็คือได้เลยนะเนี่ยหน้าก็ไม่ต้องแต่งยากเลย
อ้วกมากแต่ทุกหน้า
งอนแล้ว
นี่ยังกินนะแม่ข้าวปุ้นอีกแล้วบ่
กินขนมจีนก่อนทีล่ะ
ขนมจีนอีกแล้ว
ไปเพิ่งได้พี่น้องโอ้ฟังก่อนนะครับ
แกงนอบ่ทันได้แกง
เงาะวัดกับบ่แม่น
แกงนอ
เงาะต้นกับบ่แม่น
เงาะนะ
เงาะหนัก
เงาะนัด
บักงอกกับบ่แมนบักนัด
โอ้ยเดี๋ยวขอห้องเนี่ย โอ้
โอ้โห
มันเป็นสากครับบาทด้วยนี่มันคือสาก
ไม่สากไม่สากมันคือสาก
เออคือสากก็แห้งมาได้ปากติดอันที
เออ ตามแบบตะโกน
คือโต๊ะนี่ห้องตุ๊กตาเหรอเนี่ย
นี่ห้องตุ๊กตาอยู่นี่
เฮ็ดหยังแหน่นี่
ก่อนมันบ่สางหยัง
เฮ้ยนี่อะไรอะแกมันคืออะไรวะ
ไม่เคยพอเนาะแม่
แม่นบ่
อ๋อเนี่ยนี่มันโคตรสากเลยนี่
โคตรสาง
ไม่เห็นยังไงไม่นางบอก
จ้ะ
มาของกับเสีย
ตำยะนาง
ตำยานาง
ตำยะนางแกงนอแกงนม
แกงหน่อไม้
ฝีมือของ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้ห้องตุ๊กตาครับใช่แล้ว
หรอ โอ้โห
ฮัลโหล แม่ทำอะไรอยู่
แม่กำลังจะซักผ้า
แม่กำลังจะซักผ้า มันมีไก่แม่ไปย่างตลาดในเมืองมาได้นี่
ไม่มีแล้ว
ไปย่างตลาดปางกูกะหน่อยบ่มีหยัง วันนี้ก็เลยมาย่างตลาดในเมือง
เขาว่ามันจะมีตอน
ก็บ่มีแต่ไก่เหลืองแหม
แดง
ไก่บ้านมันหายาก
เขาเจ้าก็เลยว่า
ต้องไปกินมันหอมมันสิเป็นโรคเก่าโรคสิบ
โอ้ย มันบ่ได้กินโดนเนาะ
กินมัน
เอาแม่จะไปตอนไหนเนี่ยโอ้
เลยซื้อเนื้อมา
กินให้มากก้อยบ่
แม่น
แม่จะไปโรงพยาบาลตอนไหนแม่
มาลาบมาก่อยแล้วก็มาออม
จักหน่อยพุ่นล่ะช่วง
กินข้าวก่อนเนาะ
สายๆพุ่นน่ะ
สิไปมื้อนี้เลยติ
แม่น
แม่จะไปผ่าตัด
ไปบ่โดนเนาะเฮ็ดแล้วก็มา
อืม
โอ้ย
ไหน
อะไร
ขอดูบ้านหน่อย
นี่ไง
นี่ห้องตุ๊กตาแต่ตุ๊กตาในนี้คือเยอะมากเลยนะ
แล้วตอนนี้กลายเป็นห้องนอนแล้วนะ
เขาติดแอร์ไป
ยัง
เขาอีหลาว่าแอร์เนาะ
ไม่แกจะทำเป็นห้องตุ๊กตา
แต่ว่าอันนี้นอนก่อนใช่ไหม
แต่ว่าก็เลยทำให้นอนก่อนมั้ง
เฮ้ย
เออ
มาแล้ว
อาบหรือเปล่าน้ำ
ขอเรียนหนึ่ง
พออยู่
แม่สิไปใส่
ไม่บอก
ฮะ แม่สิไปใส่
ไม่บอก
แม่สิไปใส่
ไปเที่ยวอเมริกา
ไปน้ำเด้ออาบน้ำก่อน
ขึ้นเครื่องบิน
ได้ยินบ่
ไป
แม่
เครื่องบิน
ซื้อผ้าไปขึ้นเครื่องบินพาไปอาบน้ำเร็ว
แม่
หยัง
ไปน้ำเด้อ
ไม่ได้นอนบ่
ไม่ไปหรอก
แม่สิไปตาย
ที่ร้านนอนตัว
พี่เหรอ
มีเมนูมาเสนอวันนี้ พี่ไป
ยาหยุดสีสคิดเลยว่าจะบอกสมพงษ์ไปดาบ
อิงไปจัดการไปไล่ลง
คือหู คือหู ไปเบิ่งแบบมันย่างบ่
ยา ยาสุดเด็ด
มันดิ่นเดวๆหรอบ่
มันเป็นเครื่องไม้ที่พอดีที่สุด
เป็นสัตว์สงวนบ่
เนี่ย โอ้ยอะไรอย่างกินน้ำใส
พ่อจะกินด้วยบ่แม่นไอ้
ขนมจีน
ลาดอยู่ทางจริงๆมัน
จะปั่นเต้นสี่พวกเขาดังอึกกว่ายังไง
นั่นน้ำอ้อยกินแม่
เว้ย
ดี ยิ่งหน่อย บ่กินดอกมีเหนื่อยอยู่
วันนั้นลงมาติคือมีน้ำอ้อย
ใส่ บ่ฮู้คือกันไผเอามา
บอซื้อมาวังหัน
อัน น้ำเปล่าในถังแดง
เชียร์ยังกินอีกแย่
ยังไม่กินด้วย
น้ำเปล่าในถังแดง
มากินด้วยหน่อย
นี่
เหลือไหม
อยู่ข้างในอ่ะ ดูเอา
เดี๋ยวเอานี้ได้ไหม เอานี้นะ
แม่รับไปแล้วบอก
เปิดกินบานบ้านเจะของว่าเราที่เราก็เปิดกินเลย
เอากันจังซี่จังซี่
เจ้า เฮ้ยเอื่อย
ครับไอ้
เขามีคนละมือครับ ถือขอจิเปิด
ความสามัคคีสำคัญ
แมน
ถ้าสมมติว่าเจ้ากระมุนข่อยกระมุนนี่บ่ได้กินนี่นี่
แมน กินน้ำไข่ป่ะมัน
เอาเลยไอ้
เอาไปไหน
พ่อมาจาก มันมาพ่อ มันมาพ่อ
มันเกิน
โอ้ยพากันทายธรรมดาพูด
ไปยัง
คุยลุยเนาะ
นี่ไทยธรรมดาดีนี่นอนไทย ถ่ายแบบไม่ธรรมดา
พากินหาง
เป็นกำลังใจให้พี่เมย์
เป็นยังอ่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งการโหลดคลิปของไอายแล้วไอเมย์เปิด
เปิดแล้วเปิดแสงแล้ว แต่มันเป็นฟิล์มกันเสือก
อ๋อชิบหายแล้ว
เจ้า เจ้าไม่บอก เจ้าไม่บอก
เจ้าเอง
เจ้าเป็นคุ้มทายว่าหันเขาบอกอย่างว่าหันเจ้าไอ้แท้
ไม่ได้หรอเจ้าเอง ลอยจอย
สองเครื่องนี้ก็คีมกันฟิล์มกันเสียด
ผสมพวกมาอยู่หมองนี่บ่
พี่ทอดไปซิว่าดนน่ะ
แน่เราทำอะไร
ก็บอกนั่นแหละ
พี่วัดไม่สบาย
ให้ยังกิน ให้ยังกินเจ้าบ้านให้ยังซอยกิน ให้ยังไปสู้กิน เฮ็ดให้นะกินได้ มาซื้อเนื้อมาไปเฮ็ดสู้กินนะ
เฮ้ยจูเฮ้ย
อู้ยกินซอยจูอีกแล้วบ่
ซอยจุอีกแล้ว
กินเป็นบ่นี่
พี่เจทำให้
อุ้ยข้อยกินบ่เป็น
ไปเบิ่งเนื้อมันงามบ่
กินดิบบ่เป็น
มันเป็นซอยว่าจู
กินดิบก็ได้แต่ว่ากินแบบกินเป็นแต่ไม่ได้กินแบบกินหลายๆนะแม่
แต่เนี่ยมาเขาเป็นมากินก้อยก้อยขัวไหม
เออ
แซ่บ
ชอบกินอยู่แล้วแรกๆว่ากล้ากินดิบเด้ ลองกินเบิ่งแต่ก็กินได้คำหนึ่งสองคำละ
ติดใจเลยบ่
มันเป็นความรู้สึกว่า เฮายังมีอคติกับมันอยู่ แม่น
เพราะว่า
เพราะมันดิบ
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้จะลองเปิดใจเบิ่งอุ้ยบ่ย่าน
เจ้ากินคำน้อยๆค่ะจะกินตอนน้อยๆได้ต่อ
เอาคือเฮาเฮ็ดน่ะ
คิดซะว่าเป็นปลาแซลมอน
เอาแบบน้ำจิ้มที่เฮาเฮ็ดเลย
ไม่เหมือนนะ
ลาบเลย
แต่ว่าเอาไว้ที่ออมซอยซุ่มเนื้อเสือใส่
เอาออกไปก้อยขัวเด้ออ้าย
ก้อยขัวเนื้อเสือนำ เนื้อเสือซอยใส่น้ำแซ่บ
ทากินพร้อมกัน พี่สิไปนอนแล้ว สินอนง่ายบ่นี่
อันเผานอนกินซอยจูกันจะพอนอน น้ำหาขางัวอยู่
จังว่าไทยออกซอยจู
แม่พ่อพากันกินข้าวไปแม่พากันกินข้าวแล้วบ่ พากันกินข้าวแล้วบ่
ย่างจ้ะ
พากินพร้อมกันบ่ซัน
ถ้าให้กินก่อน
ว่าให้กินก่อน
อันเอง
แล้วก็ขันยานางจ้ะ
แกงหน่อ เมนูแต่ว่า เมนูประจำบ้านนี่จะเป็นแกงหน่อแล้วก็ขนมจีนนะครับ เป็นเมนูประจำบ้านเลยเนาะแม่เนาะประจำเลย
อาหารตามสั่ง ใช้เฮ็ดอยู่ในตู้เย็น
เฮ็ดอยู่หั่นล่ะ
นี่พี่น้อง <coughs> โอเคไปพอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ